แลงมาก็เอางัวเข้าคอกครับพี่น้อง วิถีอิสานบ้านเฮา ครับคุณแม่ใหญ่ก็ มาตามเอางัวขึ้นบ้าน อันนั้นก็ท้องนะครับ ตัวข้างหน้า แล่นนำกล้วยเลยน้ำมวยแล่นนำงัวล่ะว่าซั่น <laughs> ชีวิตมีความสุขครับพี่น้อง เป็นวิถี บ้านๆเฮาเนาะ งัวนี่ก็เป็นอาชีพอย่างหนึ่งนะครับ ที่ สามารถสร้าง ให้ครอบครัวเรา พอได้อยู่พอได้กินเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็งัวก็ ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ช่วงหน้าแล้งก็ แล้งหลายครับ เบิ่งพู้นแม่ใหญ่เพิ่นก็เอางัวขึ้นเมือบ้านพู้นหลังเทิงพู้นนะครับ นี่แล้งหลายแต่ก็ มีหญ้าอยู่ยามมื้อเช้า หญ้าพวกราหมอกมัน ลงนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวน้อย อันนี้ก็ลูกมันครับ ไอ้ตัวนี้ประมาณห้าเดือน ครับตัวแดงห้าเดือน ห้าเดือนเจ็ดเดือน งัวของแม่เพิ่นเลี้ยงไว้นะ แล้วก็ของ ภรรยาผมเลี้ยงไว้ทางพู้น เลี้ยงไว้บ่หลายครับ เลี้ยงห้าตัว พอได้ แก้ขัดเวลาช่วงที่จำเป็นเนาะ น้ำก็ลดลงหลายแล้วครับ น้ำลดลงหลายแรง ช่วงหน้าแล้งก็ บ่ค่อยมีน้ำก็คือ บ่ได้กักน้ำไว้นำ เบิ่งแต่แม่นเขาให้ราคานี่ก็ บ่กล้าฮอดขายครับ อิโตนมัน มันยังน้อยอยู่ อืมครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ตำบลโนนกลาง อำเภอพิบูลมังสาหาร เป็นชีวิตแบบบ้านๆ พู้น แม่ใหญ่เพิ่นมาตามเอางัวเพิ่นเอง ไปไสล่ะแม่ใหญ่ จับงัวน้อยบ่ ขึ้นไปแล้วบ่ มาตามเอางัวเพิ่นครับพี่น้อง นี่ก็เล่นสงกรานต์กัน ลัดเข้าทางหมู่บ้าน นี่ละห้าตัวพอได้ เลี้ยงเอา เอาพันธุ์เอาแนวมัน มันหลายหลายก็เลี้ยงบ่ไหว เลี้ยงส่ำที่เราจำกัดพื้นที่ที่สามารถเลี้ยงได้เนาะครับ เลี้ยงหลายก็บ่ไหว นะครับ ฝากไว้ คลิปนี้เท่านี้ล่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดติดตามนำเด้อครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน สวัสดีสงกรานต์ มีโชคมีลาภเด้อครับวันที่สิบหกมื้ออื่น เฮงๆรวยๆกันทุกคนครับ สวัสดีครับ